อย่าประมาทแม้ในวันที่ดีๆ พุทธศาสนาสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวว่า อัปปมาโท อมตังปะทัง ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย เจริญธรรมสาธุชนทุกท่าน ชีวิตของเรานี้ทุกวันทุกคืนก้าวเดินอยู่บนเส้นทางที่ไปสู่ความดับไปของชีวิตทีละน้อย ทุกลมหายใจเข้าออกคือหนึ่งก้าวที่เข้าใกล้ความตาย ไม่มีใครหลีกหนีได้ แต่ปัญหาก็คือ เรามักจะลืม ไม่ได้สำนึก ไม่ได้ตระหนัก โดยเฉพาะในวันที่ชีวิตกำลังดี วันที่สุขภาพแข็งแรง วันที่การงานสำเร็จ วันที่ครอบครัวอบอุ่น หรือแม้แต่วันที่เรามีเงินทองพร้อมบริบูรณ์ เรากลับมักจะเผลอประมาท หลงคิดว่าชีวิตนี้มั่นคงแล้ว ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว แต่แท้จริงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่เที่ยง ความสุขก็ไม่เที่ยง ความสำเร็จก็ไม่เที่ยง สุขภาพร่างกายก็ไม่เที่ยง สิ่งเดียวที่เที่ยงแท้คือความจริงที่ว่าเราทุกคนกำลังเคลื่อนไปสู่ความตายทีละก้าว พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย ผู้ใดมีชีวิตประมาทถึงจะยังมีลมหายใจอยู่ก็เหมือนคนตายแล้ว แต่ผู้ใดมีชีวิตไม่ประมาท แม้จะอยู่เพียงวันเดียว ก็ถือว่ามีคุณค่าอย่างมหาศาล เพราะฉะนั้น แม้ในวันที่ชีวิตเรากำลังดีๆ เราก็ควรมีสติเตือนใจตนเองว่า วันนี้ดี พรุ่งนี้อาจไม่ดี วันนี้สุข พรุ่งนี้อาจทุกข์ได้ วันนี้ร่างกายแข็งแรง วันหน้าอาจล้มเจ็บได้เสมอ แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ชีวิตนี้สูญเปล่า หนึ่ง ตั้งสติระลึกเสมอว่าชีวิตนี้สั้นนัก ทุกเช้าที่ตื่นขึ้น ให้เราระลึกว่า วันนี้อาจเป็นวันสุดท้ายของเรา ถ้าเรามีสติเช่นนี้ ใจเราจะไม่หลงเพลินเกินไป และจะใช้วันเวลาที่เหลืออย่างมีค่า สอง ทำความดีในทุกโอกาส ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง อย่าคิดว่าเดี๋ยวแก่แล้วค่อยทำบุญ เดี๋ยวว่างแล้วค่อยปฏิบัติธรรม เพราะความตายไม่เคยรอใครเลย ถ้ามีโอกาสทำความดีเล็กๆน้อยๆ ก็ทำทันที ยิ้มให้กัน พูดให้กำลังใจคนอื่น ช่วยเหลือกัน เท่านี้ก็ทำให้ชีวิตมีคุณค่าขึ้นมากแล้ว สาม ฝึกใจให้รู้จักปล่อยวาง อย่ายึดมั่นถือมั่นกับความสำเร็จ ความสุข หรือทรัพย์สมบัติที่ได้มา ใช้ให้เป็นประโยชน์ แต่ไม่หลงติด เพราะวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องจากเราไปแน่นอน สี่ เจริญสติในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะกิน เดิน ทำงาน หรือพูดคุย ให้รู้สึกตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ การมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ จะทำให้เราไม่หลงไปกับอดีต หรืออนาคตเกินไป และจะทำให้ใจเราสงบ เบา ไม่แบกภาระความทุกข์จนเกินไป ดังนั้น การไม่ประมาท ไม่ใช่การกลัวตาย แต่คือการใช้ชีวิตให้มีค่าในทุกๆวัน คือการไม่ผัดวัน คือการใช้ทุกวินาทีเพื่อสร้างความดี ฝึกสติและเจริญปัญญา เพื่อที่ว่าเมื่อความตายมาถึงจริงๆ เราจะไม่เสียใจว่าเราลืมใช้ชีวิตให้คุ้มค่า สรุปแล้ว แม้วันที่ดีๆ ก็อย่าลืมสติ อย่าลืมความไม่เที่ยง ความสำเร็จเป็นของชั่วคราว ความสุขเป็นของชั่วคราว สิ่งเดียวที่อยู่กับเราไปได้คือคุณธรรม ความดี และจิตใจที่ฝึกฝนให้สงบและรู้เท่าทันกายและใจ ถ้าเรามีสติ ไม่ประมาท ชีวิตทุกวันจะไม่สูญเปล่า แม้เวลานี้ยังไม่พ้นทุกข์ แต่ก็เป็นการก้าวไปสู่ทางแห่งความพ้นทุกข์ได้แน่นอน ขอทุกท่านเจริญในธรรมครับ สาธุ